และทั้ง4คนเนี้ยเขาคิดว่าเขาเป็นตัวจริงไหมหรือว่าเปล่าเขาก็รู้อยู่แล้วว่าไม่ได้เป็นแฟน
ผมบอกว่าผมยังไม่ได้ตัดสินใจเลือกใคร
อ่า
ขอคบดูก่อนนะคุยกันก่อนนะ
และในที่สุดไอ้4คนนี้มีใครได้เลื่อนขึ้นมาเป็นตัวจริงไหม
ไม่มี
ว้าว
สามารถแล้วนะ
แสดงว่า
โอเค
วันลอยกระทงก็ลอยอยู่สองกระทง
ใช่ครับ
ขอขมาพระแม่คงคาพระแม่คงคาคงบอกว่าขอขมาคนข้างๆเธอเถอะ
ครับ
เธอมาขอขมาสายน้ำเนี่ย
ดูพี่อ้อยสิ
ทำไมอ่ะ
อะไร
เออ
นี่เขาด่านะเขายังด่าที่อบอุ่นจังเลยอ่ะ
ไม่รู้สึกเลยนะ
คะ
พฤติกรรมอีกอันหนึ่งค่ะก็คือชอบอาบน้ำ
นอกบ้าน
ใช่ตัวเปื้อนบ่อยครับพี่ฉอดครับชอบอาบน้ำอันนี้
หยุดยังหยุดยัง
หยุดแล้วครับอันนี้หยุดแบบหยุดนานมากแล้วรู้สึกว่ามันเสียเงินเสียทองเยอะมากฮะผมหมดไปกับการไปใช้น้ำนอกบ้านเนี่ย
ค่ะ
เป็นล้านนะฮะไปดู member ที่เราเปิดไว้อะ
ค่ะ
มันโอ้โหหลายมันแบบมันหนามากแล้วบอกพี่ไหนลองคิดมาซิว่าเท่าไหร่ปรากฏว่าเขาคิดมาเนี่ยประมาณล้านกว่าเกือบ2 ล้านแต่ตอนนั้นมันก็เราทำงานมาเหนื่อยๆแล้วเราคิดว่าตรงนั้นเป็นความสุขแล้วเป็นการผ่อนคลาย
อืม
นะครับแต่พอเริ่มทำไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะรู้สึกว่า pattern มันเหมือนเดิม
อืม
มันเบื่อ
ไปถึงจอดรถเลือกเด็กเสร็จอาบน้ำหลังจากนั้นก็มันก็เป็นแบบนี้ pattern เดิมๆด้วยอายุเพิ่มมากขึ้นด้วยผมรู้สึกว่า เวลาที่ไปทำงานแล้วมันแรงมันพลังมันน้อยไปแล้วเปลืองตังค์ด้วยพลังเราเริ่มหมดด้วยความสนุกเริ่มหายไปเผาๆตรงนี้ลงดีกว่าดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้างซึ่งพอเผาๆแล้วอ่ะ มันก็บอกไม่เห็นตายนี่เราก็ไม่ตายไม่ไปก็ได้ตอนนั้นก็เริ่มมีแฟนแล้วด้วยครับเริ่มมีแฟนคนปัจจุบันเนี้ยน้องเบียร์พอเจอน้องเบียร์ปุ๊บก็เริ่มหยุดเริ่มเบาๆลงเพราะว่าไม่อยากให้เขาเสียใจด้วยเขาไม่ได้พูดกับผมนะแต่ผมกลับรู้สึกเกรงใจเขา
เหตุผลหลักๆอีกอันนึงคือมีลูก
โหนี่สำคัญมากพี่อ้อย
เป็น part ที่เรายังนึกไม่ออกตอนที่เชาเชาเป็นคุณพ่อ
ซึ่งผมขอบอกว่ามันมีงานแบบใครมีลูกแล้วมาเจอกันเดี๋ยววันเกิดคนนู้นเดี๋ยววันเกิดคนนี้พี่เลยไปพี่ก็เช่ามีลูกแล้ว
ค่ะค่ะ
พี่ก็แบบทำไงพี่หาโอกาสนะวันนั้นอาจจะเดินเข้าไปบอกเช่ามีลูกเมื่อไหร่วะ ก็เดินสวนกันอยู่วันเว้นวันนะที่เราเจอกันนะ
ไม่น่าพี่อ่านทำตาหน้าแปลกๆใส่ผม
ไม่คือแบบ
ไม่คุยกับผมเลยนะวันนั้นอะ
คือ เช่า
ลูกมาไงวะ
มันมีแล้วรู้สึกว่าไม่ควรถามมันไม่ใช่กาลเทศะไงงงว่าเมื่อไหร่วะใครวะใครวะอย่างเงี้ย
เข้าใจ พี่อ่านคงแบบขึ้นรถไปพี่จ๋าคงแบบว่าไอ้ชาวมันมีลูกตอนไหนวะเนี่ยน่าจะลั่นรถแหละเราไม่ได้ตั้งใจว่าจะซุกลูกหรอกแต่ผมก็เรียกได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นความเป็นธรรมชาติมากกว่าพี่อ้อยพี่ฉอดครับเราตัดสินใจที่แบบไปรับเขามาซึ่งน้องคนนี้เด็กคนนี้ตอนนั้นเนี่ยผมกับแฟนเนี่ยตั้งใจว่าจะทำวิทยาศาสตร์กัน
เออ ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็จะมีน้องเพราะว่าอายุก็เริ่มเยอะแล้วก็รู้สึกว่าด้วยกำลังฐานะของเราด้วยกำลังเงินของเราสามารถที่จะดูแลลูกได้แล้วแล้วก็เลยเริ่มที่จะ
ค่ะ อ่า
เข้าสู่กระบวนการก็อาจจะดูแลตัวเองนู่นนี่นี่นั่นแล้วก็ด้วยที่ช่วงนั้นเนี่ยแฟนของผมเนี่ยน้องเบียร์เขาก็บอกว่าพี่เชาพี่สาวของเบียร์เนี่ย เขามีลูกชื่อน้องนิยาตอนนี้7 เดือนน่ารักมาก
อ๋อ ค่ะ
แล้วเขาเป็นคนชอบเด็กมาก
ค่ะ
เขารักเด็กมากเขาก็เลยบอกว่าพี่เชาหนูอยากเอามาเลี้ยง แล้วก็พี่ก็เลยบอกว่าเอาสิเราลองซ้อมมันก่อนความเป็น
อ่า ค่ะ
อืมอืมอืม
พ่อเป็นแม่ ว่ามันจะลำบากขนาดไหนเพราะว่า7 เดือนเนี่ยพี่ว่ามันก็เหมือนกับการเริ่มต้นเหมือนกัน
ค่ะ
เพียงแต่ว่ามันอาจจะแบบเลย1 เดือน2 เดือน3 เดือนเดือนที่7เขายังมีความเป็นเด็กอยู่เขายังไม่หย่านมเขายังกินนมขวดอยู่วันนั้นผมก็เลยขับรถไปกับเขาไปที่พัทยา
ไปรับ
ไปรับน้องนิยามาซึ่งเห็นครั้งแรกก็ถูกชะตามากเพราะว่าตอนเด็กเขาน่ารักมากเขาแบบเขายังไม่มีผมครับพี่อ้อย
ค่ะ
แล้วก็หัวยังหลิมหลิมแบบ
<laughs>
น่ารักกระปุกลุกอ่ะแต่ถ้าสมมติว่าใครแบบดูใน IG พี่เชาอ่ะ
ค่ะค่ะ
จะเห็นวิวัฒนาการน้องตั้งแต่แบบเด็ก7 เดือนที่พี่เอาเข้ามาซึ่งตอนนั้นเขาก็ยังพูดไม่ได้แต่เขารู้เรื่องหมดทุกอย่างในแต่ละคืนเนี่ยผมต้องเอาเขาเข้านอน
ค่ะ ค่ะ
อืม
ผมก็ต้องเปิดทวิงเกอร์เปิดเพลงให้เขาฟังแล้วก็ขวดนมก็อยู่แล้วก็นอนที่แขนของผมเนี่ยแล้วผมก็ต้องอยู่กับเขาเป็นเวลาประมาณ
อ่าอ่าอ่าค่ะ ค่ะ
2-3 ชั่วโมงซึ่ง มันไม่น่าจะเป็นภาพที่ชาวจะเจอได้เฮ้ยกูเป็นพ่อคนแล้วเหรอวะเนี่ยอะไรประมาณนี้ถามตัวเองก่อนตอนแรกว่าเฮ้ยมันเราทำอะไรอยู่ แต่ด้วยความน่ารักของเขาแล้วก็ด้วยความที่เราต้องดูแลเขาอ่ะมันเป็นความรู้สึกที่มันซึมผ่านเข้ามาแล้วเรารู้สึกได้ว่า เฮ้ยทำไมมันเราเหนื่อยนะแต่ทำไมมันเกือบกลับมีความสุขอะรับรู้ถึงคนที่เป็นพ่อ ว่าเขารู้สึกยังไงอันนั้นคือความรู้สึกแรกที่ผมเจอเอา
อืม
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วนะคะ
ขึ้น ตอนนี้6 ขวบ5 ขวบจะ6 ขวบแล้วตอนที่เขาพูดได้นี่ผมแบบหลงเขามาก
ค่ะ
เขาจะเรียกแบบป๊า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 ถามว่าชอบตลกคนไหนเขาก็ชอบแบบมัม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 
อันนี้ไม่ได้หิวนมใช่ป่ะคะ
เขาก็หิวนมครับ
อ๋อเขาหิวนมอยากเจอตัวจริงแล้วว่า
ใช่ อยากเจอไหมฮะ
ใช่
อยาก
วัน
ค่ะ
เจอฮะ
นี้พามาด้วย
ถ้างั้น
อ๋อเหรอคะ
นะฮะน้องลียา
ขอต้อนน้องลียาครับ
สวัสดีค่ะลูกเย
สวัสดี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมก่อนสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนี่ชื่ออะไรคะ
เนี่ย
เลียค่ะ
ดังๆอ่ะชื่ออะไรคะ
เลียค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
5 ขวบค่ะ
ค่ะป๊าป๊าชื่ออะไรคะ
ดีเจเชาค่ะ
มาม่าล่ะ
แม่เบียร์ค่ะ
มงคล
ไปเรียนเพียงเนี่ย
มงคล
เพียงเนี่ยเพียงเนี่ยเพียงเนี่ย
มงคล แหมไม่ส่งซิ
ไม่เพียงเลยเลยนะ
เปียกมงคลเนี่ยส่งซิและให้ตายเถอะได้หมดทุกอย่างนะโอเคสีเหลือง
คนหนึ่งสิ Yellow
มะม่วง
Mango
มีด
อีโต้
ชุดชั้นในหน้าป๊าป๊า
วาก ลีวินเฮอร์
ลียาเห็นบอกว่าทำไลฟ์ก็ทำหนูอยากเป็นดาราเป็นดีเจหรืออยากเป็นนางแบบหรืออยากทำงานอะไรคะลูก
เราจะได้ให้พ่อแม่มีเงิน
อ๋ออยากเป็นดาราพ่อไม่มีเงิน
อ๋อคิดเองเหรออยากเป็นดาราลูกนักร้องอะได้ไหมได้เนาะ
ค่ะ ร้องก็ได้ด้วยโอ้โห
นะฮะโคตรซิ่ง
คนวิ่งอยู่จริงๆ
เต้นด้วยเต้นด้วย
คนวิ่งคนซิงอยู่จริงๆอ่ะนี่ง่ายได้คนวิ่ง
เออเออ เออ อ่าฮะอ่าฮะโคตรซิ่งอ่าฮะโคตรวิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้
คนวิ่ง คนวิ่ง จริงอยู่นี่ง่ายได้
คืออยากเป็นดาราเพราะอยากให้คุณพ่อคุณแม่มีเงินแต่ปัจจุบันนี้จ้างลียาจ้างได้ง่ายมาก
ใช่ครับ
คือจ้างเป็นอะไรคะ
จ้างเป็นอาหารนะ ครับผม
ถ้าอ๋อเหรอ
จ้างเป็นอาหารนะ
จ้างเป็นอาหาร
จ่ายค่าจ้างเป็นอาหารเหรอ
วันนี้ก็คุยกันมาแล้วตอนเช้า
วันนี้จะได้อะไรคะ
วันนี้หลังจากถ่ายรายการเสร็จคือ
ซูชิ
นี่ไม่ว่าตอนเช้าจะง่วงหรือว่าจะง่อมยังไงพอ5 4 3 2ปรึ้ง
โอ
ถ้าสมมติทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว
้
happy เย็นนี้ก็ต้องไปซูชิให้เขา
ซูชิอ๋อ
แล้วถ้าป๊าป๊าไม่พาไปกินซูชิอ่ะ
ทำไมอะลูก
กินอย่างอื่นได้
กินอย่างอื่นก็ได้แต่วันนี้คือซูชิใช่ไหมทำไมถึงชอบซูชิลูก
กินอย่างอื่นได้
หนูชอบกินตอนหนูเคยกินแล้ว
อ๋อเคยกินแล้ว
แต่ซูชิ
อ๋อ
จัดหน่อยจัดหน่อยปิดตำนานหักเขาข้างเดียว
ทานฮาขาวขางดี ยืด
อยู่ซื่อๆกับบึงมาใจไปมองเจ็บ
ทางเจ ที่เที่ยวอะไรเลยเขาเคยยังแล้ว
เพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผ
เธอไทย
ใจมันบ่เฟียว
เราเสียว
ถามเจ้าของคำเดียวว่า
คำเดียว
จืออะไร จืออะไร จือบอ ตอนนี้ชอบรีวิว
ไม่รู้ว่าเวลาไลฟ์ก็จะมีคนเข้ามาดูเยอะแยะเลย
ใช่ครับพี่ฉอดเยอะกว่าผมนี่ฮะ
นี่อยู่ต่อหน้าพี่ฉอดแล้วนะ
นี่
นี่แสดงละครโชว์หน่อยไหม
พี่ฉอดจะพาไปเล่นละครนะ
โชว์ได้ไหมว่าเสียใจทำยังไงเสียใจ
เสียใจทำไง
เอาในหัวเราะเอาลูกเอาใหม่
หลัง
อ่ะหัวเราะนะหัวเราะ
เอาหัวเราะหัวเราะอุ้ยมีความสุขดีใจมาก
มีความ
ก็นี่ไงมีความสุขอยู่ไง
เปลี่ยนหน้าได้ไหมฮะเปลี่ยนได้กี่หน้าฮะ
ห้านาที
ห้าหน้าเลยฮะพร้อมแล้ว1
ห้าหน้าเลยเหรอ
2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3
อ๋อ
แล้วมีคนมาขอถ่ายรูปเยอะไหมคะเลีย
เยอะ
เหรอคะ
เยอะเหรอคะลูก
ตอนที่หนูไปเที่ยวมามีคนนึงเขาแบบว่าบายบายหนูเฉย
โอเค อ๋อเหรอเขาจำหนูได้สิขอถ่ายรูปไหมขอถ่ายรูปด้วยแล้วหนูชอบไหมลูก
อ๋อ
จะ
ชอบเวลาพี่ๆมาแบบหนูขอถ่ายรูปเนี่ยบอกพี่ๆเขาว่าไงบ้างลูก
หนูก็จะบอกว่าขอบคุณ
ขอบคุณบอกพี่ๆคะบอกว่า
อ๋อ
บอกพี่ๆค่ะ
มาถ่ายรูปน้องนิยา
จะไปถ่ายรูปน้องลียา
ได้นะคะ
ได้นะคะ
เซ็นลายเซ็นได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอ้ยจริงๆเหรอฮะคุณซ้อมแล้วเรียบร้อยเหรอเดี๋ยวขอปากกากระดาษหน่อยขอปากกากระดาษหน่อย
อ๋อเซ็นซ้อมเซ็นอะไรเซ็น
คนมาขอลายเซ็นน้องนิยาเซ็นให้ดูหน่อยลูก
เออ
ชื่อหนูยาวนะ
ชื่อหนูยาก็เขียนให้ลูก
ชื่อหนูยาว
ขอลายเซ็นนะคะ
นี่พี่อ่านขอลายเซ็นแล้วจัดไป
ก็ได้
ก็จะนานสักนิดหนึ่งนะสำหรับ
อ๋อไปเขียนตั้งแต่เด็กหญิงเลย
อ๋อ
คนปางแต่เด็กหญิงเลย
ตั้งแต่เด็กหญิงเลย
เอาแต่ถ้า 5 ขวบได้อย่างนี้เก่งมากแล้วนะ
เขียนตั้งแต่เด็กหญิง
ฮะนี่ให้คุณผู้ชมดูให้คุณผู้ชมดู
ขอลายเซ็นขอลายเซ็น่ได้เลย
นี ซึ่งเมื่อก่อนเรื่องการขอลายเซ็นกับถ่ายรูปนี่เป็นเรื่องนะพี่อัน
ชัดเจนเลย
เป็นเรื่องหมายถึงว่า
คือตอนนั้นเนี่ยคนอาจจะยังไม่ได้รู้จักเขาเยอะ
ค่ะค่ะ
แล้วเวลาผมถ่ายรูปเนี่ยแล้วไม่ชวนเขาไปถ่ายด้วยเวลามีคนขอถ่ายรูปผมเนี่ยเขาจะงอนป๊าป๊าทำไมไม่ให้หนูถ่ายด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็จะงอนใช่ไหมลูกใช่นะครับผมแล้วพอผู้หญิงมาถ่ายด้วยก็จะไปบอกหม่าม้าใช่ไหมว่าป๊าป๊าถ่ายกับผู้หญิง
ค่ะ นี
นี่
ห่นูชอบติดไลท์
อ๋อชอบติดไลค์
ติดลาค่ะ
บอกว่าชอบไลฟ์แต่ว่าล่าสุดนี้ไลฟ์ยังไงคะโดนบล็อกไป5วัน
พบกับน้องเบียร์มา
10 กว่าปีแล้วครับ
แต่ในระหว่าง10 ปีนั้นเรามีความไม่แน่ใจอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับพี่ถึงขนาดคิดว่าหรือว่าเราตัดสินใจผิดที่คบกับผู้หญิงคนนี้
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
อุ้ย
ได้เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก